ไปเจอกับสินเชื่อตัวหนึ่งนะซึ่งเป็นตัวนี้นั่นแหละ เขาบอกว่าคุณไม่ต้องดาวน์โหลดแอปนะ แล้วเขาจะคิดดอกเบี้ยถูกๆเลยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน แถมจะให้คุณยืมนะ แล้วก็ส่งคืนได้นานถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือว่าคิดแล้วก็คือ หก เดือนเต็มกันเลย จริงๆรูปแบบของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่มันดูยากนะ มันก็คล้ายๆกับแอปทั่วไป แต่อยากให้คุณเนี่ยได้ทำความเข้าใจก่อนนะ ว่าหลักการจริงๆของแอปเนี่ยมันจะเป็นยังไง สินเชื่อที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้เนี่ยก็คือตัวนี้นะ สินเชื่อ เค เค Cash หรือว่าเงินสด เค เค แต่ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ตัวเดียวกันกับสินเชื่อ เค เค ซึ่งเป็นเงินสดปลอดภัย และตอนนี้ก็เป็นที่นิยมอยู่นะ เงินสด เค เค ตัวนี้เนี่ยคุณไม่ต้องดาวน์โหลดแอปอะไรทั้งสิ้น แต่เวลาจะไปขอสินเชื่อเนี่ยจะต้องทำผ่านเว็บไซต์ของเขานะ เว็บไซต์เขามีชื่อว่า เค เค แคช ดอท คอม ทีนี้เข้าเว็บไซต์มาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณกดที่ปุ่มสมัครเลยตอนนี้ เขาก็จะให้คุณเนี่ยไปที่หน้าลงทะเบียนซะก่อนนะ ไปกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือแล้วก็ใส่รหัส โอ ที พี ลงไป แค่นั้นคุณก็สามารถเข้าระบบแล้วก็ไปกู้เงินกับเขาได้ในรายละเอียดสินเชื่อ เค เค เนี่ย เท่าที่คุณเห็นตอนนี้ วงเงินสูงสุดที่เขาให้ได้คือ ห้าแสน บาท แต่ถ้าเอาจริงๆเนี่ย เขาก็คงให้คุณได้นะ ในตอนแรกเนี่ย ก็เพียงแค่หลักพัน ยกตัวอย่างนะ สมมติว่าเขาให้คุณกู้ที่ สามพันห้าร้อย บาท เขาก็จะโอนเงินให้คุณจริงเลย สองพันหนึ่งร้อย บาท จากนั้นเนี่ย ภายใน เจ็ด วันคุณต้องเอามาคืนนะ แต่ถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ย ประมาณ ห้า วันเนี่ย เขาก็จะโทรมาหาคุณแล้วนะ บางทีก็พูดดี บางทีก็พูดไม่ดีนั่นแหละแต่การที่คุณจะห้ามไม่ให้เขาโทรมาเนี่ย มันก็คงทำไม่ได้ ฉะนั้นคุณก็ควรจะตั้งการ์ดป้องกันแล้วก็รู้ทันมันซะก่อน โดยการติดตั้งแอปพลิเคชัน Whoscall ไว้เลย หากว่าคุณกู้เงินมันได้แล้วก็บิดไม่จ่ายซะ จากนั้นเนี่ยคุณก็บล็อกเบอร์โทรของมันเลยนะ ด้วยแอปพลิเคชันตัวนี้ลงไปเลย ในตอนแรกก็อย่างที่บอก มันจะทำให้คุณตายใจนะ แล้วก็ให้คุณเนี่ยกู้เงินได้จริง เงินที่คุณจะได้มาเนี่ยก็ไม่ได้มากมายอะไรนะ ก็พออยู่ได้นั่นแหละ ซึ่งคุณจะเห็นว่าหลายคนมาแชร์เลยนะว่าเขาได้เงินเนี่ยจากแอปพวกนี้เนี่ยประมาณสักหลักหมื่นหลักแสนก็เลย จริงๆไม่อยากให้คุณทำถึงขนาดนั้นนะ เพราะคุณรู้ไหมว่าถ้าคุณจะทำได้เนี่ยคุณจะต้องจ่ายเงินคืนมันไปก่อน แล้วมันเนี่ยก็จะใจปล้ำนั่นแหละ เพิ่มยอดหนี้มาให้กับคุณอีก ทีนี้เนี่ยกว่าคุณจะได้เป็นหมื่นเป็นแสนอย่างที่เขาบอกขนาดนั้น คุณคิดดูแล้วกันว่าคุณจะต้องเสียเงินไปให้มันเยอะแล้วเท่าไหร่ ในส่วนของขั้นตอนการเตรียมตัวที่ดีที่สุดตอนนี้นะ คือคุณเนี่ยอย่าไปกู้อย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่า แต่กระนั้นแหละก็รู้แหละว่าความจำเป็นของคนเราเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกัน บางคนเขามีความจำเป็นจริงๆเนี่ยหรือไม่เขาไม่มีทางออกอื่นแล้วเนี่ยเขาเองก็ต้องยอมเสี่ยงบ้าง แล้วถ้าเกิดว่าคุณสามารถกู้เงินมาได้จริงๆ อันนี้ก็ อยากให้คุณเนี่ยนะ บิดไปเลย ห้ามเลยนะที่จะไปจ่ายคืนมันเด็ดขาด อันนี้บอกเลยว่าแนะนำแบบนี้ ระหว่างนี้มันอาจจะโทรมาวุ่นวายกับคุณนั่นแหละ แต่ว่ามันก็จะโทรได้ไม่นาน เดี๋ยวมันก็อาจจะท้อแล้วก็หยุดโทรไปเอง แต่กว่าจะหยุดเนี่ยบางคนเนี่ยนะเท่าที่เคยเจอนานสุดก็ประมาณหนึ่งเดือนเลยนะ ใครที่มีความจำเป็นจริงๆ แล้วก็ยอมที่จะเสี่ยงเนี่ยก็เลือกเป็นแอปที่มันไม่ต้องโอนก่อนนะ เพราะว่าถ้าคุณกู้ไม่ได้แล้วคุณก็บิดไม่จ่ายไปเลย แต่แอปบางตัวเนี่ยมันอาจจะต้องให้คุณโอนก่อน ถ้าเป็นแอปพวกนั้นก็อย่าไปกู้เด็ดขาด แล้วก็หากใครไม่ได้มีปัญหาทางด้านการเงินจริงๆนะ ก็ไม่อยากให้คุณเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับแอปพวกนี้ หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะหาเงินมาเสริมสภาพคล่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็เลือกเป็นแหล่งเงินที่มันถูกกฎหมายก็จะดีกว่านะ อย่างน้อยมันก็ปลอดภัย ดอกเบี้ยก็ถูก แล้วก็เลือกผ่อนได้นาน เพียงแต่ว่ามันก็ติดตรงที่ว่าเวลาจะไปกู้เนี่ย มันกู้ผ่านยากมาก เวลาที่คุณจะให้มันกู้ผ่านง่าย ๆ เนี่ย คุณก็ต้องเตรียมตัวก่อนต่อเนื่อง